อยากให้ลูกค้าเยอะจนสักไม่ทันทำแบบนี้ มีใครเคยสงสัยไหมทำไมช่างบางคนคือแบบว่าลูกค้าจองคิวนานมาก ยาวเป็นปีๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นข้อเดียวเลยนะคะ ก็คือว่าคุณจะต้องทำให้ตัวคุณเป็น expert เป็นคนที่ดูมืออาชีพนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาตลอดแม้ว่าคุณจะแทบจะไม่ต้องทำการตลาดอะไรเลยด้วยซ้ำนั่นก็คือว่าคุณจะต้องเป็นมืออาชีพ แล้วทำยังไงคุณถึงจะดูเป็นมืออาชีพ คุณจะต้องโชว์ว่าคุณมีความรู้ คุณจะต้องโชว์ผลงานของคุณ คุณจะต้องโชว์รีวิวหลังสักก่อนสักของคุณ ในกรณีงานแก้นะคะ คุณต้องโชว์ความเป็นมืออาชีพของคุณ ลูกค้าถึงจะเข้ามาแบบสักไม่ทันนะ ข้อนี้คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันดูยากอ่ะ ก็เรายังไม่ใช่มืออาชีพนี่ แล้วเราจะไปทำได้ยังไง จริงๆอ่ะมันไม่ยากนะเว้ย มันไม่ได้หมายความว่าการที่คุณจะต้องดูเป็นมืออาชีพ คือคุณจะต้องแบบรู้ทุกอย่างในกระบวนการสักแบบว่าทุกซอกทุกมุม หรือจะต้องแบบว่าเป็นอัจฉริยะด้านนี้หรือเปล่า มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ แค่เราโชว์ในสิ่งที่เรารู้ แต่บางทีมุมนั้นน่ะลูกค้าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ พอตอนที่เราโชว์ออกไปเนี่ย และลูกค้าเขาไม่รู้ในมุมนั้นน่ะเขาก็จะคิดว่าเราอ่ะดูเป็นมืออาชีพ ดูน่าเชื่อถือ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในหมู่วงการสักเนี่ยเราก็อาจจะรู้กันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่ว่าในหมู่ของลูกค้าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ อย่างเช่นแบบบางทีเราอาจจะทำคลิปออกไปโดยการที่งานแก้แนวนี้เหมาะกับแบบนี้นะ งานก่อนแก้ลักษณะนี้ต้องใช้งานแบบนี้ cover นะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีอะไรหลากหลายใช่ไหมซึ่งตัวเราเองอ่ะเราเป็นช่างสักเรารู้อยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าเขาไม่รู้อ่ะแล้วเราทำการตลาดออกไปแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าเราแม่งรู้จริงว่ะและเรื่องนี้แหละทำให้ช่างสักแตกต่างกันนะ สรุปเลยอยากให้ลูกค้าเยอะจนสักไม่ทัน คือการที่คุณเป็น expert และถ้าคุณอยากรู้ว่ากระบวนการทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพจะต้องทำยังไง มิมมี่คอร์สปั้นช่างสักจับเงินล้านจากการทำเพจ คอร์สนี้จะสอนกระบวนการทั้งหมดที่ช่างสักจะต้องทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเริ่มทำช่อง การเริ่มทำการตลาดแบบที่คุณไม่ได้ทำมาก่อนนะ ถ้าสมมติว่าคุณทำมาอยู่แล้วแล้วมันไม่ work ก็จะต้องเปลี่ยนทางนะ เพราะว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม มันก็จะเป็นแบบวน loop เดิมนะคะ เราจะต้องทำทางใหม่ที่เราค่อยมาดูกันว่าทางที่คุณทำอยู่แล้วอ่ะมัน work หรือเปล่า มันมีตรงไหนที่มันไม่ work บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะคะ คอร์สนี้จะช่วยให้คุณจับเงินล้านได้เร็วขึ้น แล้วมาเจอกันในคอร์สนะคะ